อ่า
<laughs> อันดับแรก ขอน้ำหน่อย
โอเค
เราพูดเลยปะ
พูดเลย
เอาหนึ่งสองสาม สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้คือจะเป็นคลิปแรกทุกคน อันนี้ชื่อน้องฟลุก อันนี้ชื่อบูมนะทุกคนก็
ช่องฟูกับน้องบูม
น้องใช่ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามทุกคนด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้กินอะไรก็คอมเมนต์บอกกันทุกคน อันนี้มันจะเป็น เทปเถอะเพราะว่ามันได้ยินอยู่แล้ว
โอ้ อันนั้นอะไรอ่ะ
กระเทยดอง เอ้ยกระเทียมดอง
กระเทียม
กระเทียมดอง กินว่าเธอ
กินนิดนึง
เฮ้ยไม่ใช่กระเทียมดอง
กระเทียมเจียว ใช่ปะ
อืม
อ้าวไม่ใช่
ไม่
ใช่ที่ไหนล่ะ
หืม หอมดองปะ
มีพี่เอิร์กเป็นไอดอลนะ
เออ
อยากให้พี่เอิร์กมาคอมเมนต์อะ
เออ
ได้ปะ นี่ขนาดยังไม่กินนะเนี่ย
เธอเรามาถ่ายรูปปกกันก่อน โอเค แซลมอน แล้วก็กุ้ง จะบอกว่ากุ้งแม่น้ำทุกคนตัวใหญ่มาก
อืม
จริงๆมันมันไอ้นี่กว่านี้แต่มันหดอ่ะทุกคน
จริงๆมันเยิ้มกว่านี้แต่ว่าเรา
เราไปไป
ดันเสลอเอาไปเวฟ
มาทุกคน
เธอเราหาอะไรมานั่งลงไหม
ลองเลย
ลงเนี่ยหมอนข้างไหม
นี่ไง ลองอะไรอ่ะ
มันรู้สึกว่ามันเตี้ยไปปะ
ไม่เตี้ย
เหรอ
ทุกคน นี่แซลมอน อันนี้คือน้ำปลาร้านะเนี่ย
อืมน่ากินอ่ะ
เธอกินไหม เธอกินดิ
กินเดี๋ยวเขาขอแกะกุ้งก่อน
แต่กุ้งน่ากินไหมเธอแกะกุ้งที่แกะกุ้งอย่างเงี้ย อืม
มีปลาจิ๋วด้วยนะเนี่ย
อืม
เนี่ย
อืม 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 อืม
นี่คืออะไร
ให้กล้องดู
น่ากินเนาะ
น่ากินดิ
เขาอยากให้มันแบบเยิ้มๆอ่ะ
เหมือนตอนแรกอะเนาะ
อืม อืม
ตอนที่ไม่เว็บอะ
นี่เธอว่ามันจะหกปะ
น่าจะหกอร่อยนะ
ฮะ อืม อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ
เธอเคยกินอย่างนี้ไหม
ไม่เคย
อันดีนี่คือครั้ง
ครั้งแรก
อันดี
จริง
ทำไมถึงไม่เคยกิน
เธอเคยกินไหมล่ะ
ครั้งแรก
อร่อยดี
อืม
อร่อยดี อร่อยอืมอืม
ทุกคนแบบอร่อยนะ
แล้วทำไมเธอถึงมาอัดคลิปอ่ะ ทำไมถึงมาอัดคลิป
อาคลิปนี้อ่ะ
อืม
อยากดัง
อืม
ดัง
มันดังทำไม
เอา ก็แบบ ฉันเดินไปที่ไหนคนก็รู้จักอะไรอย่างเงี้ยอยากทำ YouTube
เป็น อืม
ปกติตอนนี้ทำงานอยู่
ที่ไหนอ่ะ
ทำอยู่ จี เอ็ม Get Match กับพี่กิฟต์เนี่ยกิฟต์ไซโกโนะอ่ะ พี่กิฟต์ไซโกโนะอ่ะอืม
อืม
มันอยู่กับเขา
เขานิสัยดีปะ
ดีสิ เขาเป็นคนจริงใจเป็นคนซื่อสัตย์
เหรอ
อร่อยไหมเอาจริงๆ
อร่อยอ่ะ อืมเธอทำอะไรอ่ะ
กับมัน อืม
จริงๆอะมันต้องทำ ต้องน้ำจิ้มมาใส่ในนี้
เหรอ
อืม
เออทำอยู่
แล้วก็ขูด แบบนี้ เนี่ยมันต้องเอาน้ำจิ้มใส่
เอาจริงๆนะตอนเด็กๆเคยคิดว่ากุ้งเนี่ยคือมันแพงมาก ไม่มีปัญญากิน
ใช่ เขาก็คิดว่าแบบนั้น
เพราะว่า เคยไปร้านอาหารไปแล้วเขาแบบว่า แบบแบะอย่างเงี้ยโหหกห้าเก้าเก้าอย่างเงี้ยตัวเดียวนะ
เขาใช่เขาเคยเห็นว่ามันแบบตัวละห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมสามตัวพันห้าแล้วอะ
เขาก็เลยแบบโอ้กูคงไม่ได้กินหรอกมั้ง แต่วันนี้เราได้กินแล้วว่าเธอ
แต่พอโตมา
ขอบคุณนะ กินไหม
เธอกินเลย
มันกุ้ง
เขารู้ว่าเธอชวนเขาเป็นมารยาทเฉยๆ
ก็ถูก รอเล่น
เอาเราอร่อยไหมเอาดีๆเรากินข้าวด้วยนะ
อร่อย
อืม
แล้วทำไมถึงมาตัดคลิปอ่ะ
หืม
ทำไมถึงมาอัดคลิป เขาถามไปยัง
ถามแล้วแบบว่า อยากแบบว่า ชอบ
อืม
คือเราชอบกินใช่ปะ
อืม
ชอบกินแล้วก็แบบ
ชอบกินทำไมไม่เห็นอ้วนเลยงงมาก
อืม อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้ขายของอย่าเริ่ม <laughs> ไม่อ้วนอยู่แล้วเพราะว่าปกติเป็นคนผอมไง อืม บอกให้เธอกินข้าวแต่เขาไม่กินปะ
อืม
อืม แล้วแบบ แล้วก็ปกติไม่เคย เป็นคนที่กลัวมากเลยนะ กลัวการถ่ายคลิปกลัวการถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยถ่ายคลิปไม่ค่อยถ่ายรูป อืมแล้วก็
อุ๊ยเธอเขาขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจ
อืม เลยได้ไม่เป็นไรไม่มีใครด่า
มันเลยได้ปะ
ไม่ไม่เป็นไร
เอาจริง อี พี แรกก็เลยเลยเหรอ
ก็คนมันเลอะอ่ะ
เธอเขาอยากแบบ
บางทีบุงเธออัดอัดอยู่นั่งตดก็มี
ไม่คือมันไม่ดีป่ะมันคลิปแรกอ่ะ
ถ้าใครบอกไม่ดีอ่ะ
มันคลิปแรกอ่ะ
เป็นตัวตนเองได้เลยเพราะเธอเราเฮี้ยไงก็เฮี้ยงั้นอ่ะ
เหรอ หืม
อุ้ย
พูดไม่ได้อย่างเงี้ย
ตัวเงินตัวทอง
อืมก็ตัดออกด้วยนะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งทุกคนนี่ แซลมอน
เขาอยากกินมั่งอ่ะ
อืม
ไม่ไม่เขาอยากกินชิ้นเล็กอันนั้นใหญ่ไป ชิ้นเล็ก เอ้า
อืม อร่อยนะ
อืม แล้วมันถึงมากคือบอก
อยากอ่านชอบ แล้วก็ คือไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ อืมอยากอัดดูตัวเองอยากอัดดูความทรงจำ อืม
แต่เธอก็มีไลฟ์สดอยู่นะ
ก็มันเหมือนแบบว่า เราไลฟ์สดใช่ปะเหมือนพอเราไลฟ์สดเสร็จแล้วอะ มันเป็น feel ที่แบบว่าเอ้ยเราไม่ตื่นกล้องเราไม่เขินกล้องแล้วอะก็เลยแบบว่าเอ้ยเราดู YouTube แล้วบอก
อืม ก็เลยอยากทำ YouTube บอก
อืม
แล้วทำไม ทำไมถึงไม่ทำคนเดียว เธอเอาเขามาอัดด้วยทำไม อืม
ก็เขาอยากมีเธออยู่ในเฟรมด้วย
เดี๋ยวเขาก็อิจฉากันหรอก
อิจฉาเขาอิจฉาเราเหรอ
อืม รูปเราเลิกกันจ้ะ
ก็มี
เราเล่น
ก็แล้วแต่ คลิปนี้แหละ อืม
อร่อยอ่ะเขาอยากกินประมาณสิบตัวได้ปะ
อืมอืมอืม น่าจะหลายพันอยู่นะ
โลละเท่าไหร่เองใช่ไหม
ห้าเก้าเก้า
อืมถูกมากเลยนะ
อืม
หรือว่าร้านอาหารก็ทำแบบนี้
อัพ
หรือเราจะเปิดร้านอาหารดี
คือยัง
เป็นไปได้ปะ
เป็นไม่น่าให้ทำ
หรอ
แต่ไม่เปิด แล้วนี่
อืม เขา อยากรู้ว่า เธออยากทำ YouTube ทำไม
คือทำอย่างอื่นได้ปะ อย่างนี้ตอบไม่ได้อ่ะไม่รู้จะตอบยังไง
ไม่ก็แบบว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เออ
ทำไมถึงมีแรงลุกขึ้นมาอัดเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอก็เคยอัดมาไม่ใช่หรอ
อ๋อ
ถูกไหม
อืมอืม
เธอก็เคยอัด
เมื่อก่อนนะเหรอกับตอนนี้เหรอถ้าเมื่อก่อนเคยทำ
อืม
YouTube แล้วทำไมถึงเลิกทำ
อืมประมาณนั้นแหละ
เมื่อก่อนมันไม่มีกำลังใจ มัน เหมือนเคย feel เหมือนแบบ ทำอะไรก็ผิด ทำอะไรก็ขัดไม่มีกำลังใจอะเข้าใจปะ แบบประมาณว่าอย่างเขามานั่งกินอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นมันยังไม่ดังตอนนี้ก็ยังไม่ดังแต่คือ คนมันก้าวแรกอะทุกคน อะไรที่มันเป็นก้าวแรกและมันต้องการมากที่สุดคือกำลังใจ
อืม อืม
อืม คนรอบข้างเรามันไม่มีกำลังใจให้แล้วอะ
อืม
เราจะไปต่อเหรอ
อืม
คือถามว่ามันต้องสู้สิคำว่าสู้อะใช่สู้แต่ว่า มันมันมีแต่เรื่องบั่นทอนอะเรื่อง toxic ทั้งนั้นเลยมันไม่ได้มีเรื่องที่แบบว่า เฮ้ยอยู่ด้วยแล้วแบบ ฉันอยากจะทำนะฉันอยากจะอัดนะเวียนนี้ฉันอยากจะอัดมันความรู้สึกมันแบบว่า ไม่อยากอัดเลยมันท้ออะ
อืมอืม
อืมมันดูแบบว่ากลายมันดูแต่ตลกอะทำคลิปอะไรมันดูตลกทำไมเราไปดูคนอื่นเขาทำไมเรานั่งดูคนอื่นเขาแบบเฮ้ยเขาทำมันสนุกจังแต่ทำไมพอเราทำแล้วทำไมคนรอบข้างถึงบอกตลก
สนุกจังอะไรใช่ไหม
แล้วตอนนี้ ทำไมถึงมาทำมันเหมือน มันเหมือนอะไรหลายๆอย่างคอย support อย่างอย่างเธออย่างเงี้ยใช่ป่ะ อย่างบูมขายของบูมอัดคลิปทำอะไรเงี้ยเธอคอย support เขาตลอด
เธอดูดิ เลิศปะ
เลิศ
แล้วเขาต้องทำไงต่อ อ่ะเราต่อ
ถึงไหนละ
เนี่ยแล้วเวลาเขาพูดอะไรเธอก็จะลืม
มันเหมือนว่าเธอเคยเคยกิน
ดูดิ เอาปะ
มันเหมือนแบบว่าเคยเคยกินเอ้ย มันเหมือนแบบว่าเธอเคย มันเหมือนว่าตอนนี้เขามีเธอใช่ปะ
อืมอร่อย
แล้วมันเหมือนแบบเธอ support กันอะเขาจะถ่ายคลิปถ่าย content หรือเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยเธอก็คอยแบบให้กำลังใจเอ้ยอันนั้นดีนะคือเหมือนเอาช่วยความคิดเห็นเขาอะ
อืม
อย่างสมมติถ้าเขาเสนอไปว่าเธอเขาทำอันนี้ดีไหมเธอบอกว่าทำได้แต่ว่าทำอันนี้ดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้อะแต่อันเมื่อก่อนคือ
อืม คือเมื่อก่อนเธอไม่มีคน support ถูกปะ
ใช่มีคนอยู่ด้วยนะข้างๆแต่ว่าไม่มีคน support ไม่ไม่มีคนสนับสนุน
ใครข้างๆใคร
ก็แบบว่า พูดได้เหรอ
พูดได้ครับไม่ต้องหรอก
พวกสกปรกเก่า everything ธนบัตรเกินไป
อืม อร่อยปะแซลมอน
อร่อยนะ
มุกไหล
ถ้าไม่อร่อยเขาคงจะเรียกเธอกินแล้ว
ถ้าเธอชอบแซลมอนอ่ะ
อืมอืม แต่เขาอยู่กับเธอครับบ้าง
ทำไม
ดีอ่ะ
ดีปะ
มันมีกำลังใจอ่ะ เธอก็คอย support เขาเนี่ย
อืม
ไม่ต้อง support เรื่องเงินเรื่องทองนะ แต่ว่า support เรื่องกำลังใจคำพูดอย่างเงี้ย อืม
ดีปะ
นิดนึง
เอ้า
ดีแล้วก็แบบ มันก็ดีอ่ะ
แล้วเธอมีแรงบันดาลใจแบบว่า ทำ YouTube ไหม
มี
ใคร
อืม
ใคร
เธอไง
เอาแบบดีๆ
ไม่
แล้วเธอมีแรงบันดาลใจในการถ่าย YouTube ไหมแบบว่า อุ๊ยพี่คนนี้แบบดีจังแบบอยากเป็นเหมือนเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม นี่พี่เอิร์กเนี่ย
พี่เอิร์กพี่ชาลิสาอะไรนั่นนะ
อืม เอิร์กชลิสาออฟดัมอ่ะ
อืมไม่
อืม
ไม่น่าใช่
ใช่ปะเขาชื่ออะไรวะ
ไม่ใช่ พี่เอิร์ก พี่เอิร์กเลยนะ
ใช่ เอิร์กชลิสา
เอิร์กมารู้เว้ยเอ้ยใช่ปะวะอีทมารู้เว้ย
อืม อืมอืม
ช่องเขาอะ เขาดูน่ารักเนอะแบบว่า กินไปคุยไปอ่ะ ใช่ไหม
เน็ตไอดอลเลย ไอดอลของเลยเขาชอบมากนะพี่เอิร์กอะ
อืม อืม ก็เจอตัวจริงปะ
ตัวจริงน่ารัก
จริงเหรอเคยเจอเหรอ
อืม อืม ทำไมอ่ะ มันก็ต้องน่ารักอยู่แล้วป่ะ ใครบอกอุ้ยตัวนี้น่าเกลียดจัง
อืม
ก็พูดไปก่อนแต่ถามว่าเจอเคยเจอยัง
ยัง อยากเจอปะ
อยาก
เขาก็อยากเจอ
ยังไง
เขาอยากไปนั่งกินข้าวด้วยเขาน่าจะกินข้าวสนุก เพียวอะ
อืมอืมอืม
เนาะ
อืม แล้วเมื่อก่อนซูได้กินแบบนี้ปะ
นี่แหละ
ข้าว
ก็กินปกติอาหารตามสั่งข้าวกล่อง
เหรอ
อืม
แล้ว
อืม เธอกินบ่อยเหรอแบบเนี้ย
อืม
เอาดีๆ
วันนั้นวัน
เอาดี
ทำไม
ๆมันไม่ใช่อาหารที่กินทุกวันนะเนี่ย
ก็แล้วแต่คนจะกิน
อืมชนแก้ว คลิปแรกเราต้องไอ้นี่มา ต้องชั่งน้ำหนักป่ะว่าเราน้ำหนักจะขึ้นไหม
อุ้ย
ใช่ไหม อืม
เธออย่ามอง
อะไรอะ
ย่างมันติดฟัน
รับสมัครทีมงาน ตัดต่อคลิป
อืม เขาก็แบบว่า อืมแบบว่าดีอ่ะ
อะไร ยังไม่ถามเลย หมดแล้วตัวหนึ่ง
เรากินผักเลย
อืมไม่ค่อยชอบอ่ะ
แซลมอน
ไม่เอา
อ๋อ
ชอบกุ้ง
ลุงยังซื้อมาสามตัวก็ดีแล้ว
อืม
แต่ว่าอันนี้ใช่ไหมเขาเคยขี่รถออกไปข้างนอก
อืม
ใช่ไหมอันนี้อันเรื่องเด็กตัดมาก่อนเอาใหม่เอาใหม่ให้สามสองหนึ่งตอน
เลอได้ ถ้าติดไมค์ยังไงก็ได้ยิน
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม เมื่อก่อนตอนที่เขา ขี่รถไปข้างนอกใช่ไหมเมื่อก่อนบ้านเขาอยู่บางปะอิน
อืม
แล้วเวลาบูมจะขับรถทีอะบูมจะขับเข้าในเมืองมันต้องใช้เวลาใช่ปะ
ก็หาทิชชู่อยู่
อ่ะ คือมันจะต้องใช้เวลาใช่ปะ
อืม
แล้วทีเนี้ย มันต้องใช้เวลาใช่ไหม อะไรที่
สามรอบแล้ว อืม
เอาหนึ่ง อืมมันต้องใช้เวลาใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเขาก็ขี่รถออกไป ข้างนอกใช่ป่ะแล้วบ้านบูมเป็นติดถนนใหญ่ใช่ไหมเธอ
อืม
ขี่รถออกไปใช่ไหมเวลาเข้าในเมืองมันต้องเลี้ยวยูเทิร์นก่อนเขาก็ยูเทิร์นพอเขายูเทิร์นกลับมาแล้วอ่ะ พอยูเทิร์นกลับมาแล้วอ่ะรถมันยังไม่เหยียบใช่ไหมมันยังไม่แรงเรายูเทิร์นมามันจะเป็นช่วงชะลอเขาเห็นผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพู ใส่กางเกงสามส่วน
อืม
อืมเดินอยู่ข้างถนนคือติดกระจกเลยอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเอ้ยไม่ไม่ได้ตกใจไม่ได้อะไรแค่รู้ว่าแบบ เออเป็นคนเฉยๆแล้วก็ฟังเพลงปกติขี่ไปเรื่อยพอเวลาเขาถึงไฟแดงอ่ะ เวลาเขาถึงไฟแดงอ่ะ เวลาเขาถึงไฟแดงอ่ะ
โอ้ย
เธอ
สามไป
ก็เธอเขาอยากอะไรก็ไม่รู้อ่ะ พอเขาถึงไฟแดงใช่ป่ะแล้วเขาก็เลยไม่ได้อะไรไม่ยังไม่อะไร <coughs> มันมีคนขายพวงมาลัยเดินมา
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้บอก เขาเดินขายพวงมาลัยเดินมาเขาก็เลยเหมือนแบบพูดข้างนอกแบบว่าแบบ
อืม
เออเอาพวงมาลัยไหมอะไรเงี้ยเราก็แบบปกติเราก็บอกอ๋อไม่เอาจ้ะอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เดินเข้าไปหลังรถเขาแต่มันแปลกตรงไหนรู้ปะ
อืม อืม
ว้ายเฮ้ย
เธอเสียงให้ดี
มันแปลกตรงที่ว่า
อืม
รถมีตั้งหลายคันนะประมาณสิบกว่าคันเลยสิบสามสิบสี่เยอะอะหลายคันสิบกว่า หลายคันแต่เขาไม่ไปขายคนอื่นเลยนะ
อืม
คือเขาก็จะมาเยืนอยู่หลังรถเขาเนี่ยแล้วกระจกมองข้างอะ ถ้ามองไปอย่างเงี้ยคือมันเหมือนตาชนกันอะ นั่นแหละแล้วเขาก็เลยแบบ เอ๊ะทำไมเขาไม่ไปขายคันอื่นวะและและจุดตรงที่พีคที่สุดเลยคือทำให้บุมขนหัวลุกเลยคือเขาใส่เสื้อสีชมพูกางเกงสามส่วน
คนที่มาขายอะเหรอ
ใช่ บุมก็เลยแบบเฮ้ยมันเหมือนกับคนที่กูเคยเจอตรงหน้าบ้านเลยอะแล้วเขาก็เลยแบบ ขนหัวลุกไปแบบเธอเคยแบบว่ามันสู้ซ่าทั้งตัวปะมันแบบ
เคยแบบว่าอยู่ๆก็แบบ
ฟืดฟาดแบบ ขนลุกเออจะเป็นประมาณนั้น
คนลุกขึ้นมา
เขาก็เลยแบบว่าตกใจ วูบวาบแล้วเขาก็แบบ มือไม้สั่นเหมือน เหมือนทุกอย่างมันชาไปหมดอะ
อืม
แล้วเขาก็เลยขี่รถออกไปแล้วก็แบบ พอขี่ออกไปเรื่อยๆมันก็จบ
นึกว่าจะเจอแล้วไม่เจออะไรเลยเหรอ
ไม่เจอแต่ว่ามันแต่ว่ามันแปลกใจตรงที่ว่า มันแปลกใจตรงที่
เขามาถามเธอคันเดียว
เออแล้วก็ยืนอยู่ข้างหลังและใส่เสื้อสีชมพูกางเกงหามส่วนเหมือนคนที่เขาเจอตอนที่เขาออกจากบ้านอ่ะ
อืม
อืมเออ
นานยังนะ
นานแล้วตั้งแต่เขามีรถคันแรกๆมาอายุยี่สิบสองได้
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดห้าปีที่แล้ว
อืม
อืมนั่นแหละ
ได้ไปทำบุญยัง
ห้าปีแล้วเนาะ
เฮ้ย
โอ้
ยะ
ตก ตกใจจริง
เป็นไรเหรอ ถูกต้องเจอเลย ไอ้บ้า
ห้าสี่สามสองหนึ่ง เออนั่นแหละแล้วก็เธอเคยเชื่อเรื่องผีไหม
เชื่อเขาเชื่อแต่เขาไม่เคยเจอ
แล้วก็
เขาเคยแค่โดนผีอำไม่เคย
อ๋อแล้วบูบูมเคยเจอแต่แบบบูมเคยมันไม่เคยเจอเป็นตัวแบบว่าเฮ้ยคุณคือผีนะแบบเอ้ยอยู่จะมาทำอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมันเป็นข้อความรู้สึกที่แบบว่า
อืม
แบบ
เขาเคยนี่นะแบบว่า
บูมเคย อ่ะเธอเล่า
ลืมตาแล้วแบบจะขยับตัวแต่ขยับไม่ได้อะ
จริงเหรอแต่เขาลืมตาเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
คืออ่าเนี่ยเขาจะเล่านะ
ลุงเหรอ
นานแล้วประมาณ ตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยปีหนึ่งมั้ง
จริงเหรอ
อืม ตอนนั้น เหมือนจะตื่นขึ้นมากลางดึกอะแล้วเหมือนจะปวดท้องเอ้ยไม่ใช่ปวดท้องจะเข้าห้องน้ำ แต่มาตื่นขึ้นมาปุ๊บลืมตา ขยับแขนไม่ได้
อืม
แม่นอนข้างๆจะสะกิดสะกิดไม่ได้
เหรอ
อืม มือจะหันอะไรไม่ได้เลยขยับคือแข็งไงก็คือแข็งไงเลย
แต่ตาลืมเหรอ
อืมลืมตาแล้วก็พูดไม่ได้ อืมอันนี้เรื่องจริงแล้วก็
แล้วที่ไหนบ้านเก่าเหรอ
ใช่บ้านเก่า ที่อยู่ตรงนู้นแล้วก็ เขาก็เลยหลับตาแล้วก็ท่อง
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต เพราะว่า
หายปะ
จะมันหลอกหลอนเลยอะไรประมาณเนี้ย
หายไหม
ตื่นมาก็หายลืมตาทีหายเลย
จริงเหรอแล้วเจอแล้วเจอเคยเจอแบบเจอคนขย่มเราหรือปะหรือว่าไง
อืม ฮะ
แบบเจอแบบคน
ไม่เจอไม่เจออะไรเลยแค่แบบว่าขยับไม่ได้ไม่มีไม่มี
ไม่เหมือนในหนังเราแบบนั่งค่อมอย่างเงี้ย
แค่ขยับไม่ได้แค่แบบว่าพูดไม่ได้สะกิดแม่ไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
ทั้งทั้งที่แม่นอนข้างๆแบบเนี้ยแบบเนี้ยเขาจะสะกิดอะไม่ได้ขยับอะไรไม่ได้เลย
อืมอืม อืม
อืมแต่พอหลับตาแล้วท่องนะโมก็ ปกติ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นนอนทับแขนตัวเองหรือเปล่านะก็เลยขยับไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็ ไม่แน่ใจอะ แต่นี้น่ากลัว
อืม
เขาตื่นมาแล้วเขารีบบอกแม่เลยพอเขาพูดได้แม่ เมื่อกี้ขยับตัวไม่ได้
อืม
แม่ก็เลยบอกว่าสงสัยพี่กุมารมาเล่นด้วยมั้ง
ก็ดูบ้านเธอดิ กุมารเต็มเลยตั้งแต่ประตูของเขา
นั่นแหละ
แต่ว่าบูมอ่ะ ไม่เคยเจอผีบูมเคยเจอแต่แบบว่าเสียงดังก๊อกแก๊กเงี้ยแต่ว่าไม่รู้เราอาจจะเป็นเสียงหนูเสียงอะไรก็ได้ใช่ปะ
อืม
แต่ว่าบูมเหมือนแบบพูดลอยๆไปแต่เราไม่ได้พูดแบบ การที่เราพูดไปเราไม่ได้พูดแบบว่าเราท้าทายเราแค่พูดว่าเออถ้าเป็นผีจริงๆอ่ะ อยากได้ส่วนบุญอ่ะให้มาเข้าฝัน ถ้ามาเจอแบบทำให้บูมรู้สึกกลัวบูมจะแช่งขอให้ไม่ได้กุดไม่ได้เกิดเลย
อืม อืม
อันนี้คือเหมือนเราพูด บูมก็พูดลอยๆอ่ะแล้วก็บูมก็บอกว่า คิด บูมหวังว่าเราตกลง เราตกลงตรงกันแล้วนะอะไรแบบเนี้ยว่าถ้าอยากได้ส่วนบุญให้มาเข้าฝันแต่ถ้ามาหลอกให้บูมกลัวบูมจะแช่ง
อืม
ไม่รู้มันจะเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีแต่ว่าตั้งแต่นั้นมาปุ๊บบูมไม่เคยเจอไม่เคยได้ฟังเสียงอะไรเลยนะ
อืม
แต่ฝัน บูมฝันว่าบูมอะไปบ้านพี่แล้วพี่บูมอาบน้ำเสร็จส่องกระจก แล้วพี่บูมก็ส่องกระจกอยู่แต่ว่าพี่บูมอะข้างคนข้างนอกอะคือคือพี่บูมแต่คนในกระจกอะ
อืม
ไม่ใช่พี่บูมใครไม่รู้ อืมแต่พี่บูมสั่งผมอยู่ไงแต่ในกระจกยืนนิ่งอ่ะ
เหรอ อืมน่ากลัว
อืมยืนยิ้ม
ตอนคืนเหรอ
ไม่รู้ตอนไหนแต่ว่าในฝันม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 ันเหมือนมันโฟกัสแค่เนี้ยอืม
อ๋อในฝันเนาะ
อืมถ้าเป็นเรื่องจริงก็วิ่งสิคะ อืมนั่นแหละ แล้วตื่นเช้ามาผมก็ไปทำบุญ
น่ากลัวเนาะ
อืมมันน่า
แต่เขาว่าผีอะมีจริงแต่ว่า
แล้วเชื่อแบบ
เหมือนอยู่คนละโลกอ่ะ เข้าใจปะ
อืม มาปิดหน้าต่างไหม มาปิดหอ
ไม่เอาอะอิ่มแล้วเขาอยากกินนั่นน่ะที่เราซื้อมา
อืมไปเอาไปเลย
ได้ไหม
อืม
ได้ปะ
ได้อะแม่
เธอกินไหม เธอยังกินแซลมอนไม่หมดเลย
แล้วเขาก็ ไม่เคยเจอผีอะแต่ว่า
นี่ กล่องแค่นี้ไม่ได้ถูกๆนะ
ห้าสิบบาท
สามชิ้นเนี่ย
ใช่หรอ
ร้อยห้าบาท
ใช่หรอ
เออเนี่ย
ครูหยิบราคาไม่ดูเลย
ทำไมอ่ะ
เขาคิดว่าสามสิบห้า
ถ้าเขาดูเขาก็ไม่ได้กินเลยดิ เธอก็ไม่ซื้อให้เขา
หลด
ใช่ปะ
ซื้อ
แต่ว่า เรามีข้าวอยู่เขาว่าเขาจะไม่กินแล้วนะแกงเขียวหวานอะ
อืม
ที่ยายทำให้เธอกินอะ เธอกินนะเขาไม่กินนะ
อืมอืม ทุกคนแต่แบบ แต่แซลมอนเนื้อมันสดมากเลยทุกคน
จริง เมื่อกี้กุ้งเขาก็สด
ใช่ไหม
อืม
อร่อยปะ
อร่อยมากอยากกินอีก
อืม ยังไม่ได้กินเลย
เธอเขาขอโทษนะ แต่ว่า เขาเผลอกินไปเยอะอะ
เอาช่วยครับ
มันอร่อยอ่ะ
ถ้าไม่อร่อยเธอว่าเธอก็คงจะแบบเจอบูมกินมาเหอะกินเถอะกินเถอะ
อืมอืมอืม เธอกลัวเขาปะ
อืม แต่ว่ามันดีอ่ะ อันนี้อร่อยปะ
อร่อย
อันนี้คือน้ำจิ้มปลาร้านะของแม่บุญล้ำอร่อยนะ
เหรอ
อืมมันไม่ต้องมานั่งตำเองอะ
ไม่ซื้อของพิมรี่พายอะ
นี่ค่ะไม่มีน้ำย
มี
ำนี่เหรอ
อืม ไม่รู้ ยอมไปด้วย
ขอแบบว่า
ฝากติดตามด้วยนะทุกคน
อืม
ถ้าใครอยากให้
กินอะไร
กินอะไรก็
เบนบอกมา
อืม คอมเมนต์บอกมาได้ ไม่ว่าจะแพงแค่ไหน ก็เดี๋ยวขอคิดดูก่อน บางทีมันแพงเกินไง
อืมอืม
อาจจะไม่ไหว แต่ถ้าแบบ เอ้ย นานๆแล้วก็ เริ่มมีชื่อเสียงแล้วก็
กินก่อน
กินได้ อร่อยอ่ะ ก็กินผักเก่งเนาะ
เขาชอบ
อันนี้ก็อร่อย
อืม
มันไม่ไม่เหม็นดองอ่ะ
ใช่
มันดองอร่อยอ่ะ
เขาคือกินบ่อย
อีกหน่อยใช่ปะ ถ้ามีสปอนเซอร์น้ำอ่ะ เราก็ใช้แก้วนี้กิน แบบว่า อาจจะเป็น น้ำอะไรซ่าๆอะไรอย่างเงี้ย
โคโค
อืม
แป๊บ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  โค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 
เมื่อก่อนเขาก็คิดอยากทำ YouTube นะ
อืม
อืม
เอ้า
เมื่อก่อนอะ
อืมไม่ต้อง
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำตอนไหนอะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เริ่มยังไง อัดคลิปแบบไหนอะไรเงี้ย
คือได้แค่ตอนนั้นคือแค่คิดเฉยๆแต่ยังไม่เริ่ม
แค่คิดว่าเอ้ย YouTube มันดูน่าแบบน่ารวยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืมเราก็แบบว่า เออ อยากมี อยากมีตังค์
อืม
เข้าใจปะ
เข้าใจเพราะว่าบ้านอย่างที่บูมทำเพราะว่า บ้านบูมก็ไม่ได้รวย
อืม
ก็ก็อยู่เหมือนคนปกติทั่วไปอะหาเงินก็ใช้ไปเนี่ย
อืมอืม
อืมไม่ได้มั่งมีสีสุข มีความสุขแต่ว่าไม่ได้มั่งมีขนาดนั้น
อืม แต่ก็อยากมีรายได้อ่ะ
อืม
ไม่ ส่วนมากคนที่คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย จะไม่เป็นคนรอบตัว
อืม
เพราะว่าเขาคิดว่ามันไร้สาระ
อืม
เข้าใจปะ
น้ำ
น้ำแข็งอยู่ข้างนอกอะ
นี่ใช่ไหม
นั่นแหละ คนรอบตัวจะขำ
อืมทำไมก็ไม่รู้
อย่างที่พี่พิมพ์ริพายเขาบอกเห็นปะ ที่เขาเล่าว่า
เอา
ตอนที่เขาเริ่มอะ
อ๋ออืม
ตอนที่เขาเริ่มอะ ว่าแบบ
อืม
คนดูสามสิบคน เพื่อนดูไปแล้วยี่สิบเก้า
อืมอืม
อีกคนนึงเป็นใครก็ไม่รู้ แต่คนนั้นเป็นคนซื้อ
อืมอืม
แต่เพื่อนเข้ามาคุยเล่นเฉยๆไม่ซื้อ นั่นแหละ
ตลกขำ
อืม แต่เขาก็ไลฟ์มาเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันอยู่ที่ความแบบว่า
พยายาม
พยายามความแบบ มีเป้าหมายหลายๆอย่าง คือคิดว่ายังไงเราก็ทำได้อะ
สรุปเขาลืมกดอัด
จบ เสียใจอะหน่อยอะ อิ่มยัง
อืม ก็นี่แหละไม่เอาอย่างไม่กิน
อันนี้เก็บไว้กินดึกๆเนาะ
อืม นั่นแหละก็
เอ้าฝาไปไหนวะ
ใครยังไม่กดติดฟ้าหน่อย ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามน้องบูมกับฟลุ๊คด้วยนะ
ยื
เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปลงทุกวันเลย บ่อยๆ อาทิตย์ละสองครั้ง
เออประมาณนั้น อาทิตย์ละสองครั้งเดือนละกี่ครั้ง
ประมาณอาทิตย์ละสองครั้งทุกคน
อาทิตย์ละสองครั้งเดือนหนึ่งก็กี่ครั้งอะแปดปะ
ก็ อืม
ถ้ามีเวลาดีกว่า เดี๋ยวคนดูจะมานั่งรอ
แต่ลงทุกอาทิตย์เอ้ยแต่แต่ลงทุกอาทิตย์อะลงแน่นอนแต่ว่าอาทิตย์ละ
ลง อาทิตย์หนึ่งต้องมี
อืม เดี๋ยวดูก่อนว่าเรา อาจจะเพราะบูมมีทำงานไลฟ์สดใช่ไหม
อืมเขาก็ ทำงานประจำ
อืม บ๊ายบายทุกคนฝากกดติดตามกันด้วยนะ อยากให้กินอะไรคอมเมนต์มา